ครูครับขายกองทุนเนาะ T บวก2เราจะได้เงินวันไหน เรามาทำความรู้จักว่า T บวก2คืออะไร T เนี่ยนะนับวันที่คุณส่งคำสั่ง ต้องส่งภายในเวลาด้วยนะ ถ้าคุณไม่ได้ส่งภายในเวลามันจะไปนับ T อีกวันหนึ่งนะ T นะคะก็คือวันนั้นเนาะบวก2คืออะไรบวก2คือบวก2วันทำการ ไม่นับเสาร์อาทิตย์ ไม่นับวันหยุดวันแม่ ไม่นับวันหยุดที่รัฐบาลประกาศหยุดนะคะครูเพิ่งขายกองทุนเมื่อวันพฤหัส T บวก3พฤหัสที่ 7 สิงหาคม T บวก3ก็ควรจะประมาณวันที่ 10เนาะสมมติเราคิดเราไม่รู้อะเราไม่รู้ว่า T บวก3หมายความว่าไงครูขายไปวันที่ 7 ครูควรที่จะได้วันที่ 10ก่อนวันแม่จะเอาตังค์ไปให้แม่ค่ะ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะพฤหัสที่แล้ววันที่ 7 สคอันนี้คือนับเป็น T วันศุกร์วันที่ 8 สคเนาะมันก็จะนับเป็น T บวก1เสาร์ที่ 9 นะแล้วก็วันอาทิตย์ที่ 10 เป็นวันหยุดไม่นับไม่นับนะคะวันจันทร์ที่ 11 เป็นไงนะไม่นับเพราะว่าเป็นวันหยุดอดไปวันที่ 12 วันแม่นะคะ ก็ไม่นับ เพราะว่ามันไม่ใช่วันทำการเนาะวันที่ 13 นะคะ T บวก2ขายวันที่ 7ใช่ไหมนะวันที่ 13 ยังไม่ได้ตังค์เลยนะคะ เพราะว่ามันนับวันทำการเนาะแล้วเงินจะเข้าครูเมื่อไหร่นะคะ เงินก็คือจะเข้าครูวันที่ 14 สคเห็นไหมนะก็จะเป็น T บวก3พอดี นี่คือกองทุน T บวก3นะคะว่าคุณจะได้เงินวันไหนครูทรายส่งคำสั่งวันที่ 7กะว่าจะขายกองทุนมาใส่ซองให้แม่เนาะสรุปไม่ได้ใส่นะ <laughs> เพราะว่าเลยวันแม่นะนี่คือลักษณะของการขายนะคะ กองทุนว่าเงินจะเข้าบัญชีคุณเมื่อไหร่กองทุนเนี่ยปกติแล้วอะการได้ว่าการขายคืนหน่วยลงทุนเนี่ยนะคะ มันจะมีระยะเวลาในการที่จะส่งเงินให้คุณเนาะ T บวก2บ้างแหละ T บวก3 T บวก5ต้องดูดีๆกองทุนอินเดียบางกองทุนเนี่ย T บวก5นะ